ที่ยิ้มใส่กล้องให้กำกะ ยิ้มไม่หยีเขี้ยวใส่กล้องมันก็ตายกัน
มันก็นี่มันก็ยิ้มอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ยิ้มแบบธรรมชาติมาได้กะแบบธรรมชาติที่สุดลองยิ้มแบบธรรมชาตินะ
มึงอะ
ธรรมชาติกะ
ตัวเนี้ยมองเนี้ย
เอาธรรมชาติก็อย่างนี้ถ้าแกล้งยิ้มเหรอ
เหมือนเดียวกันนะ
แบบเดียวกันหน้าเดียว โอเคครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ แจ้งให้ FC นะครับได้ทราบนะครับว่าวันที่29วันเสาร์นะครับวันที่29นะครับ มาพบเจอนะครับลุงชัยและผมได้นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ อาจารย์เต้นะครับมือชงเหล้า ระดับโลกนะครับซึ่งแกอยู่ จังหวัดสุรินทร์นะครับนัดปะกันนะครับหรือว่ามาร่วมงานสังสรรค์ meeting นะครับทางร้านโฟวิด-19 นะครับ เปิ้นได้จัดงานนะครับแล้วก็ยังมีเน็ตไอดอล นักดื่มสายคา สายขิงสายหัวและแอนหรือว่าสายอย่างก็บอกว่า ก็จะมาตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีนะครับ เน็ตไอดอลภาคเหนือนะครับ อาจจะเข้ามาร่วมแจม นะครับ ก็ FC นะครับก็สามารถนะครับมาแวะนะครับหรือว่าจองโต๊ะสำรองโต๊ะได้นะครับ เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับด้านล่างนะครับ ของเพจแล้วก็โทรเข้ามานะครับ สำรองได้มาเจอตัวกันได้แน่นอนเนาะ
แน่นอน
ลุงชัยนะครับ นักชงระดับโลกนะครับจะมาชงให้ลุงชัยกิน อันนี้ก็นักดื่ม ภาคเหนืออันนั้นก็นักชง ที่ไหนสุรินทร์ หรือว่าสิงห์เหนือเสือใต้นะครับ ก็จะมาเจอกันในวันเสาร์ที่29
ครับ
นะครับขอฝากกันตัวนะครับ FC ท่านใดอยากเจอตัวเป็นๆนะครับของลุงชัยอยากเจอ บอดี้การ์ดนะครับเจ้าอ่านหน้าดงสวรรค์หรือว่าอยากเจอผมนะครับอ้ายเสมนะครับก็สามารถ มาแวะเวียนหากันได้ครับ ร้าน เปิดตั้งอยู่ที่ไหนครับลุงชัย
ตรงข้ามกาดเมืองใหม่ครับ
ที่ไปหัดตายอย่างการเมืองใหม่พุ่น
ตรงข้ามประตูเชียงใหม่
อ๋อมันใหม่เหมือนกันเนาะ
มันใหม่เหมือนกันหรอ
นะครับ จำให้แม่นนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับตรงกันข้ามนะครับ ประตูเชียงใหม่นะครับ ร้านเพิ่นจะออกสีแดงๆนะครับ
ครับ
สีแดงๆร้านตกแต่งได้น่าอยู่น่ากินมีทั้งหมด2ชั้นนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้ามาหากันได้นะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่29นะครับวันเสาร์นะครับ
เดือน พฤษภาครับเดือนอย่าง
พฤษภา 5 เนี่ย
เดือนอย่าง เดือนอย่าง
พฤศจิกา
อ๋อ โอ้ย บ่ใจ้พฤศจิกายาย เดือนเนี่ยก่ะ ตุลา
เออ ตุลา
แม่นก่อ
แม่น ผมมา 29 มาก็ 30 ละ ถัดไปมันก็เดือนพฤศจิกาละ
อ๋อ แต่เฮาอู้ภายในเดือนนี้ก่ะ วันที่ 29 เสาร์ที่ 29 นะครับ ครับ ตุลาคมนะครับ
ครับ
เจอกั๋นได้ในเวลา 1 ทุ่มตรง
ครับ
นะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับ จองโต๊ะนะครับ หนึ่งโต๊ะ 500 บาทนะครับ หนึ่งโต๊ะ 500 บาท สามารถจองเข้ามาได้ แล้วก็ลองดูสอบถามรายละเอียดนะครับ ด้านล่างนี้เลย โอเค
ครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ